สวัสดีครับในส่วนของวิชาการจัดการการผลิตแอนิเมชันนะครับการจัดทำบทที่1สามารถดาวน์โหลดนะครับครูอัพโหลดไว้ที่ Assignment ในส่วนของตัวอย่างเล่มบดิตนิพนธ์นะครับทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์มาเลยนะครับจะเป็นไฟล์ส่วนหน้านะครับ ไฟล์ Word แล้วก็ไฟล์ PDF นะครับดาวน์โหลดมา2ไฟล์ส่วนหน้าเนื้อหาบรรณานุกรมเราจะพิมพ์ส่วนที่เป็นเนื้อหาที่เราจัดทําลงไปในไฟล์นี้เลยแล้วทุกคนเซฟแอสตั้งชื่อใหม่ของตัวเองไว้นะครับส่วน PDF ครูมีไว้เพื่อให้เธอดาวน์โหลดลงมาบางครั้งนะครับครูจัดทําในเครื่องนี้แล้วเธอเปิด ไฟล์เวิร์ดจากในเครื่องอื่นอ่ะบางครั้งบรรทัดมันเปลี่ยนตารางมันเพี้ยนอะไรเงี้ย PDF นี่ทําให้เธอได้มาเปิดดูแล้วก็จะได้รู้ว่าเออหน้าไหนมันแบ่งกันยังไงอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยให้ดูฟอร์แมตเฉยๆว่ารูปหน้าที่ถูกต้องมันจัดยังไงบางครั้งเธอเปิดไฟล์ word แล้วมันเด้งนะครับก็ใช้ PDF เนี่ยในการอ้างอิงนะครับโอเคพอเธอเปิดไฟล์ word นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแป๊บนึงนะอ่านะครับโอเคในบทที่1น,นะครับในครั้งนี้ที่จะสั่งให้ทำงานสิ่งที่ต้องส่งพร้อมบทที่1คือหน้าปกฟอร์แมตต่างๆการเว้นระยะซ้ายขวาบนล่างให้เธอระวังเธอไม่ควรไปเปลี่ยนมันนะครับห้ามไปเปลี่ยนห้ามไปทำแท็บอะไรต่างๆ การพัฒนาแอนิเมชันส่งเสริมส่งเสริมด้านไหนครูได้บอกไว้บนกลุ่ม Facebook แล้วว่าตัวอย่างในการเขียนธีมนะครับเนี่ยอย่างส่งเสริมด้านไหนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมส่งเสริมการทํานุบำรุงศิลปวัฒนธรรมหรือด้านอื่นๆที่ครูเขียนเป็นตัวอย่างมาให้นอกเหนือจาก6ข้อนี้เธอสามารถมีธีมของตัวเองได้เธอจะส่งเสริมด้านไหนเธอปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา ว่าใช้คำไหนดีนะครับก็ได้ทั้งนั้นถัดมาจะเป็นชื่อเรื่องแอนิเมชันของเธอนะครับชื่อเรื่องแอนิเมชันขอเป็นภาษาไทยชื่อเดียวหมายถึงว่าเธอไม่ต้องแบบมีทั้งภาษาชื่อภาษาอังกฤษและภาษาไทยไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเธอทำแอนิเมชันกลุ่มเป้าหมายเธอ,อ และเนื้อหาในเล่มนี้มันเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับเธอใช้ภาษาไทยเถอเพื่อหลีกเลี่ยงความน่าปวดหัวของคนตรวจนะครับใช้ชื่อภาษาไทยมาเลยอย่างเช่นอันนี้คือเส้นทางที่เลือกของคริสตัลนะครับอเอกสารนี้เดี๋ยวครูจะปรับเวอร์ชันล่าสุดนะเธอดาวน์โหลดมามันก็จะโอเคแล้วล่ะนะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นชื่อเธอเนาะ ให้อยู่ในบรรทัดนี้นะครับห้ามเคาะห้ามแถบขึ้นแถบลงนะครับถัดมาบัณฑิตน,นิพนธ์นี้ตรงนี้เนื้อหาเป็นเหมือนเดิมเปลี่ยนปีการศึกษาตรงนี้จะเป็นปีการศึกษาที่เธอคิดว่าจะส่งเล่มนี้ในปีการศึกษาไหนครูขอมโนไว้ก่อนว่าทุกคนในนี้จะจบ3ปีครึ่งมันก็จะอยู่ในปีการศึกษาสองห ก็ตามนี้ส่วนหน้าอื่นที่ครูยังไม่ได้ต้องการจากเธอนะครับเธอเลือกแบบนี้ก็ได้แล้วก็ทำเป็นทำเป็นสีสีเทาไว้ก่อนนะครับเวลาอาจารย์ที่ตรวจจะตรวจเฉพาะฟอนต์ที่เป็นสีดำนะครับก็คือหน้าปกแล้วก็กระโดดมาที่บทที่1เลย นะครับวันไหนที่เธอทําบทที่1เนี่ยบทอื่นเธอก็ก็ทําเป็นสีเทาไว้ก่อนก็ได้นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแล้วพอถึงวันหนึ่งที่เธอต้องทําบทอื่นเธอก็เปลี่ยนสีเทาจากบทอื่นนั้นกลายเป็นสีดํานะครับจะได้อยู่ในเล่มเดิมเล่มเดียวตลอดไปอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคบทที่1มีอะไรบ้างบทที่1จะมีหัวข้อตามนี้เท่านั้นไม่น้อยกว่านี้ไม่มากกว่านี้จะมี1.1ที่มาและความสําคัญของโครงงาน1.2วัตถุประสงค์ของโครงงาน1.3ขอบเขตของโครงงาน1.4วิธีการดําเนินการ1.5ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับบรรทัดจะตามนี้เลยนะครับหมายถึงว่า1.1ที่มาและความสําคัญ ของงานโครงงานน่ะเธอจะใช้หนึ่งหน้าเต็มในการจบส่วนนี้เธอจะไม่ลามไปหน้าอื่นและจะไม่น้อยบรรทัดเกิน2องบรรทัดเธอจะต้องเต็มหนึ่งหน้าพอดีต้องใช้บรรทัดให้คุ้มค่าแบบนี้อนุโลมให้แต่ว่าจริงๆแล้วต้องเป็นอีกบรรทัดหนึ่ง เนี่ยจริงๆต้องใช้ถึงบรรทัดสุดท้ายเลยแต่ถ้าขาดไปบรรทัดเดียวอนุโลมให้ขาดไป2บรรทัดไม่ได้นะครับเอาให้เหมาะสมแล้วกันนะครับเธอก็ต้องตั้งใจทํางานของเธอนะครับเพื่อตัวเธอเองอ่ะมาพูดถึงที่มาและความสําคัญของโครงงานก่อนจะถูกแบ่งเป็น3พารากราฟพารากราฟแรกจะพูดถึง ความเกี่ยวข้องที่อยู่ห่างๆอยู่รอบนอกนะครับบัณฑิตน,นิพนธ์เล่มนี้เขาพูดถึงคุณธรรมและจริยธรรมนะครับพารากราฟแรกเขาพูดถึงความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์มันเป็นส่วนหนึ่งของคุณธรรมจริยธรรมนะเป็นด้านหนึ่งนะครับเขาเลยเอาความซื่อสัตย์เนี่ยมาพูดมามาเกริ่นนำเพราะความซื่อสัตย์มันเป็นการดำเนินเรื่องของของแอนิเมชันเรื่องนี้ พูดถึงเรื่องซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์คืออะไรแล้วคนให้คําบัญญัติความของความซื่อสัตย์ว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นพากรราฟที่2พูดถึงปัญหาเท่านั้นห้ามพูดเรื่องอื่นให้พูดถึงปัญหาว่าที่เราทำแอนิเมชันเรื่องนี้มาเพราะปัญหาเรื่องอะไรปัญหาเรื่องเนี้ยนะครับก็เป็นเรื่องจิตใจของ ของคนนะครับก็คือสภาพสังคมในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีนะครับทำให้เยาวชนเนี่ยมีค่านิยมแตกต่างไปจากเดิมเน้นทั้งเรื่องของวัตถุมากกว่าในการในการพัฒนาจิตใจนะครับที่เขาพูดแบบนี้เพราะว่าในเรื่องมันมีการขโมยของนะครับก็พูดถึงปัญหาที่เกี่ยวกับ แอนิเมชันของเธอมันมีปัญหาอะไรในสังคมนี่เหรอเธอถึงทำ a n i m เมชันเรื่องนี้ขึ้นมา a n i m เมชันเธอส่งเสริมด้านอันการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นแปลว่าป่าไม้ต้องมีปัญหาอากาศต้องมีปัญหาน้ําต้องมีปัญหาถูกไหมนะครับถ้าเกิดเธอทําเกี่ยวกับแอนิเมชันส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม นั่นแปลว่าในสังคมปัจจุบันเยาวชนอาจจะลืมเลือนขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นก็คือปัญหาที่ครูยกตัวอย่างให้นะครับพารากราฟที่2พูดถึงปัญหานี้พารากราฟที่3ให้เธอขึ้นต้นแบบนี้เลยนะดังนั้นผู้จัดทําได้ทําแอนิเมชันเรื่องอะไรนะครับเอาเป็นแบบเนี้ยด้านความซื่อสัตย์เพื่อแสดงถึงเพื่ออะไร พารากราฟสุดท้ายจะเป็นพูดถึงงานของเราว่าเออเราคิดได้ปัญหาที่มีที่เราเห็นในพารากราฟที่แล้วอ่ะเราถึงได้ทําแอนิเมชันเพื่อ,อเป็นหนึ่งสื่อที่ช่วยสร้างให้เกิดการรับรู้หรือว่าตอกย้ำให้เห็นถึงความสําคัญของปัญหานั้นหรือวิธีแก้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่าพอครบพารากราฟ นี้แล้วนะครับ1.2วัตถุประสงค์ของโครงงานให้เธอยึดตามนี้เลยให้มี2ข้อข้อแรกเพื่อพัฒนางานคอมพิวเตอร์แอนิเมชัน2มิติ3มิติเกมก็อยู่ที่งานเธอที่มีเนื้อหาส่งเสริมอะไรก็ใส่ไปด้วยให้ตรงกับงานเธอนะครับ1.2.2เพื่อประเมินประสิทธิภาพคอมพิวเตอร์แอนิเมชันส่งเสริมด้านอะไรนะครับอ่ะ1.2ผ่านไปนะ 1.3ขอบเขตนะครับขอบเขตจะพูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับงานของเธอว่างานของเธอส่งเสริมด้านไหนนะครับข้อ2งานของเธอมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ในคนที่มีอายุเท่าใดเท่าใดนะครับเท่าใดมีอายุเท่าไหร่นะครับอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่นะถ้าอย่างอันนี้เขาสื่อถึงเออยาวชนที่ค่อนข้างจะเป็นวัยรุ่นเขาเลย เป็นเด็กวัยรุ่นที่มีอายุระหว่าง13-18ถึงปีนะครับห้ามบอกว่ากลุ่มบุคคลทั่วไปมันไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้หรอกนะครับข้อ3พัฒนางานแอนิเมชั่น2มิติหรือ3มิติอันนี้ก็ระบุหน่อยนะครับความยาวเธออาจจะใช้คำว่าความยาวไม่เกิน5นาทีและสุดท้ายเธอทำา4นาทีเนี่ยก็แปลว่าอยู่ในขอบเขต อยู่ในขอบเขตที่ไม่เกิน5นาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับอยู่ที่ว่าเธอตั้งว่าเธอจะตั้งขอบเขตอย่างไรนะครับ1.4วิธีการดําเนินการข้อนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเอาตามนี้เหมือนกันทุกคนนะครับ1.5ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเนื้อความใน1.5จะสัมพันธ์กับวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ข้อ1บอกว่าเพื่อพัฒนางานคอมพิวเตอร์แอนิเมชัน2มิติที่มีเนื้อหาส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับข้อที่1ก็เลยบอกว่าได้ผลงานคอมพิวเตอร์แอนิเมชัน2มิติอันนี้เพื่อพัฒนาอันนี้ได้ผลงานเธอเปลี่ยนแค่ส่วนหน้าเองนะครับข้อที่2เพื่อประเมินประสิทธิภาพคอมพิวเตอร์แอนิเมชันส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็คือได้ผลประเมินประสิทธิภาพ ของคอมพิวเตอร์แอนิเมชันที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับเสร็จบทที่หนึ่งสิ่งที่ครูต้องการคือหน้าปกเอ๊ะส่วนอื่นครูให้ทำเป็นสีเทาไว้นะครับการส่งงานครั้งนี้ครูต้องการหน้าปกแล้วก็บทที่หนึ่งส่วนอื่นเป็นสีเทาไว้นะครับส่วนอื่นทำเป็นสีเทาไว้ พอถึงวันที่ทําบทที่2เธอก็เปลี่ยนสีเทาของบทที่2เป็นสีดำนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับจบบทที่1ครับ